ครับสวัสดีบรรยากาศยามเช้าๆนะครับ วันนี้ก็พามาดูสายเหลืองอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นเอ่อเป็นทรงทรงเยียนะครับนี่แต่เป็นไก่สีเหลืองนะครับ หางชัยนี่กำลังงอกนะครับหางชัยยังไม่สุด ใครที่ชอบทรงแบบนี้ไซส์เล็กๆนะครับ ก็โทรมาได้เลยนะครับ ตัวนี้ในราคาเอ่อราคาเป็นกันเองนะครับ ตัวนี้จัดโปรนะครับช่วงนี้ ตัวนี้เป็นไซส์เล็กๆนะครับ ไซส์เล็กครับลีลาดีนะครับ นี่ใครชอบนะครับ ตั้งเปิดดีมากนะครับ งอนสวยนะครับ งอน งอนนี่หกจักรนะครับ ก็ขานิดเลือดลงแข้งดีมากนะครับ ขานะครับ ตัวนี้ก็อายุอยู่ประมาณเก้าเดือนนะครับ เก้าสิบเดือนประมาณนี้นะครับ ก็ไก่ ก็ไก่ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดก็อายุประมาณนี้นะครับ ครับเราฟังเสียงขันนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับอยากให้ดูตั้งครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูครับตั้งนี่เปิดดีมากๆเลยครับ ดูครับโอ้โหอ้าวสวยนะครับไก่ตัวนี้นี่ครับแบนราบเป็นฉากเลยนะครับและแบนราบเป็นเอ่อเรียกว่าอะไรไม้บรรทัดนะครับ นี่ครับตั้งนะครับ หูขาวเต็มใบนะครับ ตัวนี้ นี่นี่นะครับงอนเอ้ยตั้งนะครับตั้งเปิดเป็นฉากเลยนะครับใครที่ชอบทรงแบบนี้นะครับ ก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ ใครพร้อมปิดนะครับ ก็จะมีตัวนี้จะแบ่งเปิดแบ่งไว้เก้าร้อยพร้อมตัวเมียหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวจะมีตัวเมียตัวเมียไปกับเขาด้วยหนึ่งตัวครับตัวเมียก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ดูนะครับ ครับมาดูตัวเมียนะครับ นี่ครับตัวเมียก็จะเป็น แม่ประดู่นะครับนี่ ตัวเมีย ตัวเมียก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แถมให้ไปด้วยนะครับกับเขานะครับ แพ็คคู่นั่นเองนะครับ ครับตัวนี้นะครับ ถ้าไหนสนใจก็ โทรมาได้ครับพร้อมปิดนะครับนี่ ตัวเมียนะครับที่จะแถมให้นะครับ กับตัวนี้นะครับนี่ สนใจก็โทรมานะครับ เสียงเล็กนะครับตัวนี้ขันดีมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับ